อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องชาวไทยเช้านี้ขอต้อนรับเปิดเทอมนะครับวูดดี้มีภาพนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับนักเรียนกลุ่มนี้เนี่ยแหมต้องขอบอกว่าไม่ต้องใช้หนังสือในการเรียนแต่ใช้อะไรรู้ไหมครับใช้แท็บเล็ตในการเรียนครับและนักเรียนกลุ่มนี้ต้องขอบอกว่าไม่ใช่น้องๆเด็กป .1 ที่มีข่าวว่ากำลังจะได้รับแท็บเล็ตนะครับแต่เป็นนักเรียนกลุ่มนี้ครับดูภาพนี้นี่คือกลุ่มนักเรียนอายุเกือบ100ล่ะครับที่กำลังเรียนรู้การใช้แท็บเล็ตอย่างตั้งใจครับบางคนส่งอีเมลได้ เปิด YouTube เป็นนะอ่านข่าวโดยไม่ง้อหนังสือพิมพ์ ขอบอกว่าทันสมัยจนลูกหลานยังอายครับ และเช้านี้เรามีนักเรียนที่น่ารักและอายุมากที่สุดนะฮะมีคุณย่าพึงใจนะครับที่หันมาเรียนรู้การใช้แท็บเล็ตเนี่ยในวัย 88 ปีทำไมผู้สูงอายุถึงต้องหันมาเรียนรู้เทคโนโลยี และก็รวมไปถึงคุณยายนฤวรนะครับวัย 71 ปีที่ชำนาญมากครับขนาดมี Facebook เป็นของตัวเองแล้วแม่แต่ละคนอายุจะแตะ100 ปีกันทั้งนั้น ผมขอเรียกว่านักเรียนสูงวัยไฮเทคก็แล้วกันนะครับยังไม่หมดครับคุณผู้ชมวันนี้ใครที่ชอบซอกแซกเรื่องดาราต้องไม่พลาดเพราะว่าเจ้าพ่อปาปารัสซี่บก.นิตยสารบันเทิงที่มีคดีความฟ้องร้องกับดาราเยอะที่สุดในวงการนะครับนั่นก็คือคุณแก้วพรีเมียร์แห่ง Gossip Star นั่นเองเขาจะมาเผยเบื้องลึกครับเบื้องหลังวงการบันเทิงใครแอบทำอะไรยังไงที่ไหน และราคาของภาพปาปารัสซี่เนี่ยนะเขาตั้งราคากันยังไงหลายคนอยากรู้ผมก็อยากรู้วันนี้เราได้รู้กันแน่ๆแต่ตอนนี้ครับวูดดี้ขออนุญาตพูดถึงผู้หญิงที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้หญิงที่ในตาสวยที่สุดในโลกแล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในอินเดียรู้จักเธอไหมครับไอสวรรยารายเดี๋ยวให้ดูภาพหน่อยแล้วกัน Miss World ปี 1994 เธอคนนี้ยังติดอันดับผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกมาแล้วจากการจัดอันดับของทุกสถาบันจริงๆนะฮะถ้าเป็นภาษาไทยเราก็เรียกเธอว่าไอสวรรยารายนะครับไอสวรรยารายแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอัชวเรียรายนั่นเองล่าสุดเธอต้องเจอกับปัญหาใหญ่มากครับหลังจากคลอดลูกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วคือเธอไม่ได้รีบร้อนลดน้ำหนักแต่อย่างใดนะครับหลังจากคลอดลูกจนทำให้ประชาชนชาวอินเดียเนี่ยและแฟนๆเนี่ยโกรธโมโห แล้วก็บอกว่าโอ๊ยรับไม่ได้ กับขนาดตัวของผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกของอินเดีย คุณผู้ชมดูดีๆนะครับเนี่ยนี่คือภาพ before ในสมัยที่เธอยังสวยอยู่แต่นี่ล่าสุดครับ อ้วนขนาดนี้นะฮะจนทำให้แฟนๆของเธอไม่พอใจครับคุณผู้ชมโมโหด้วยซ้ำโอ้โห นี่แหละฮะคือภาพขนาดล่าสุดของดาราสาวไอศวรรยารายที่ชาวอินเดียหลายคนออกมาต่อว่าเธอว่าเป็นหนึ่งดาราบอลิวูดเนี่ยมีหน้าที่จะต้องดูแลตัวเองให้ดีต้องทำตัวให้เหมือนกับอะไรนะคล้ายๆกับวิกตอเรียเบคแฮมเนี่ยที่กลับมามีรูปร่างหุ่นเพรียวหลังจากคลอดลูกทันที ส่วนชาวอินเดียคนอื่นๆก็บอกว่าเนี่ยไอศวรรยารายเป็นถึงเทพีแห่งความสวยงาม และก็เป็นที่คาดหวังของผู้คนว่าเธอจะต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เอาอย่างนี้ดีกว่าขอดูภาพเปรียบเทียบหน่อยสิครับว่าเธอเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนนี่เลยครับ โอ้โห ก็ต้องเข้าใจนะครับคลอดลูกเสร็จปุ๊บมันชินกับการกินเยอะๆบางทีเขาก็อยากจะพักบ้างพักจากการต้องดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณคิดดู10 ปีอะนะในการดูแลรักษาหุ่น แหม ถ้าเป็นผมผมไม่โกรธเธอเลยล่ะเข้าใจมากกว่าเมื่อกี้พูดถึงวิกตอเรียแบ็คแฮมคุณผู้ชมผมว่าเดี๋ยวขอดูภาพวิกตอเรียหน่อยสิฮะเนี่ยผมว่าเธอผอมเกินไปนะสาวๆอยากจะมีหุ่นแบบนี้กันเหรอครับดูสิผอมมาก ขออีกสักภาพได้ไหมอีกสักภาพแล้วกันนี่เธออุ้มลูกหรือว่าหิ้วตุ๊กตาครับเนี่ยผอมจนจะอุ้มลูกไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ ว่าเกิดเป็นผู้หญิงสวยนี่ลำบากจริงๆนะครับคุณผู้ชมจะผอมจะอ้วนก็มีแต่คนคอยมองว่า อวบอวบอ้วนๆเนี่ยจริงๆผมว่าอวบอวบอ้วนๆเนี่ยนะก็มีความสามารถได้นะครับอย่างของบ้านเราเห็นไหมครับอมิตาทัทยังของเราใช่ไหม แม้จะอวบขนาดไหนครับแต่ก็ยังแดนซ์กระจาย ไม่แคร์ขนาดตัวดูสิต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้เอาละพักกันแป๊บหนึ่งช่วงหน้าลูกๆหลานๆและผู้สูงอายุที่นั่งชมรายการเราอยู่ห้ามพลาดครับพบกับความน่ารักของนักเรียนสูงวัยไฮเทคผู้สูงอายุวัยเกือบ100 ปีครับที่เรียนรู้การใช้แท็บเล็ตแบบทันสมัยทั้งส่งอีเมลและอ่านข่าวแบบไม่ง้อหนังสือพิมพ์ แขกรับเชิญของวูดดี้นะฮะในเช้าวันนี้คือนักเรียนสูงวัยไฮเทคเมื่อกี้บอกวูดดี้วูดดี้อะเมื่อก่อนนี่เราจะเห็นแต่ผู้สูงวัยเนี่ยเรียนคอมใช่ไหมครับก็ว่าแปลกแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยทันสมัยกว่านั้นดูภาพนี้สิคุณผู้ชมเขาเรียนแท็บเล็ตแบบทันสมัยสุดๆนะครับ นี่คือกลุ่มนักเรียนอายุเกือบ100ที่กำลังเรียนรู้การใช้แท็บเล็ตอย่างตั้งใจครับบางคนส่งอีเมลได้บางคนเปิด YouTube เป็นอ่านข่าวโดยไม่ง้อหนังสือพิมพ์ทันสมัยจนลูกหลานยังอายครับวันนี้นักเรียนสูงวัยไฮเทคนะมาพร้อมกับคุณครูแล้วเลยครับเช้าวันนี้เราขอต้อนรับคุณย่าพึงใจครับที่หันมาเรียนรู้การใช้แท็บเล็ตในวัย 88 ปีมาพร้อมกับคุณยายณฤวรครับคุณยาย Facebook วัย 71 ปีนะครับและครูเจี๊ยบสุธีราเลยครับเช้าวันนี้เราต้องขอต้อนรับทั้ง 3 ท่านครับอรุณสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ โอ้โห เมื่อกี้วูดดี้เห็นภาพแล้วก็ทึ่งพอสมควร เพราะเมื่อไม่กี่สัปดาห์ยังซื้อแท็บเล็ตนี้ให้คุณยายเล่น ผมก็ไม่แน่ใจว่าคุณยายจะเล่นหรือเปล่า แต่พอเห็นภาพคลาสเมื่อกี้นี่ตกใจว่าหลายคนผู้สูงอายุเนี่ยหันมาเล่นแท็บเล็ตกันเยอะขึ้นทำไมคุณย่าพึงใจ ขออนุญาตเรียกคุณย่าอะไรกัน ถึงหันมาเรียนแท็บเล็ตเพราะอะไรครับ
ก็ที่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจคิดว่าจะเรียน
ครับ
ไม่ได้ไปเห็นหลานเล่น
ครับ
ที่เล่นเล่นเล่นคอมเล่นเล่นแล้วดูเขา เอ๊ะ มีการส่ง ตอบโต้ตอบอะไรกันเนี่ย
ครับ
ก็เลยขอรู้บ้าง
เออ
ขอรู้บ้างนะขอให้เขาช่วยชี้แนะให้
ครับ
เสร็จแล้ว เขาก็มาหัดให้
ครับ
นิดๆหน่อยๆมาให้ พอดีก็พิมพ์ดี
ครับ
พิมพ์ไอ้ ตัว อะไรต่ออะไร ที่จะนั่นเนี่ย
ครับ
ก็เลย เวลาเขามาอยู่เราก็เล่นคนเดียว
เออ
เล่นคนเดียวมันก็หายไปบ้างเดี๋ยวมันก็ลงมาอยู่ข้างล่าง หลีก ไม่ทันใจ
เออ
บอกถามว่านี่มีที่เรียนที่ไหนมึงย่าอยากจะไปเรียน
ครับ
จะได้ไม่ต้องง้อใครแล้ว
เออไม่ต้องง้อหลานแล้ว
นั่นไม่ต้องแล้วได้เล่นทุกวัน
ครับ
เอาไว้เขียนจดหมายมันก็ไม่ต้องเขียน
ครับ
ไว้ส่งอีเมลถึง ได้คุยกันได้
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งอยากจะบันทึกอะไรต่ออะไรของตัวเองไว้
ครับ
ให้ลูกหลานรู้
ครับ
ก็เลย เราก็พิมพ์ดีดได้นี่
เออ
ก็ไปลองซ้อมดูก็ยังใช้ได้อยู่
เออ
เรียนอยู่70 ปีแล้ว
พิมพ์ดีดนี่ใช่ไหมไม่ยากใช่ไหมครับพิมพ์ดีดบน iPad ไม่ยากเลยหลายๆคนบอกว่า
ใช่ ไม่ยาก ไม่ยากใช้นิ้วเดียว
ใช้นิ้วเดียว
เราเรียนมาตั้ง10 นิ้ว
เออเราจะ10 นิ้วคราวนี้เราใช้นิ้วเดียวไม่ทราบว่าตอนที่อยากจะเล่นมากๆนี่อยากเล่น Angry Bird หรือว่าอะไรครับตอนนั้นเคยเล่นไหมฮะ Angry Bird
Angry Bird ก็
ที่เป็นนกอะฮะ
ไม่ใช่เล่นอย่างอื่น
นี่เดี๋ยวดูเถอะว่าเล่นว่าคุณยาย เล่นคุณย่าเล่นอะไรนะครับนี่
เล่นไพ่
ลองไป นี่อะไรเป็นไพ่เป็น solitaire
ซอลิแทร์
อันนี้ไม่ใช่การพนันนะครับคุณผู้ชมชอบไหมทำไมถึงชอบเล่นไพ่บน iPad ด้วยครับ
เพราะมันใช้ทั้งมือและใช้ทั้งความคิด
เดี๋ยวลองเล่นให้ดูสิครับยังไงครับ
นี่นะ แล้วก็เล่นก็ง่ายกันเอามาต่อนี่ทำไมไม่ออก
เดี๋ยวลอง เล่นจนแฮงก์หรือเปล่าครับเนี่ยนี่ครับไปอย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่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 
นี่ยังไงขยับได้เดี๋ยวเราขยับไปดูสิครับ
ขยับไป ต้องกดไอ้นี่มาก่อนนิดนึง
มันหมดแล้วยังครับยายย่าหมดแล้ว
มันหมดแล้ว เกมหมดเกม
ปกตินี่เล่นสมัยก่อนนี่เล่นไพ่จริงๆบ่อยไหมครับ
ก็เล่นบ้าง ถามว่าสนุก แล้วแต่เพื่อนก็จะชักชวน
นะ ถามคุณยายนฤวรดีกว่าทำไมถึงหันมาสนใจเรียนรู้ในการใช้แท็บเล็ตนะ
แท็บเล็ตธรรมดาจะเรียนคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ
ประมาณ 12 ปีแล้วค่ะ
ครับ
แล้วก็มันหนักอะค่ะ เวลายกไปไหนมาไหน พอเขามีอันนี้ออกมาก็เลยเริ่มสนใจว่ามันเบาดี
ครับ
ถ้าจะใช้ได้มันสะดวกกว่าเอา โน้ตบุ๊กไปเยอะค่ะ
แล้วคุณยายนฤวรเล่นแอปพลิเคชันไหนฮะโทษทีใช้อะไรมากที่สุดใน
ใช้อะไรมากที่สุดเล่นเกมมากที่สุด
iPad เล่นเกม ทุกคนอยากหันมาเล่นเกมกันซะส่วนใหญ่เหมือนเด็กๆอายุ 7-8 ขวบเลยนะฮะเดี๋ยวถามครูเจี๊ยบบ้างดีกว่านะว่าทำไมถึงมีการสอนใช้แท็บเล็ตกับผู้สูงอายุครับ
ที่แรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะสอนหรอกนะคะคือเราสอนคอมพิวเตอร์มาก่อน
ครับ ครับ
นะ12 ปีเหมือนคุณนฤวรว่าสอนมา
ครับ
12 ปี ทีนี้พอปีที่แล้วเนี่ยกระแสของแท็บเล็ตมาแรงมาก
ครับ
แล้วก็สมาชิกเราเนี่ยสูงวัยทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้ของขวัญจากลูก ลูกมั่งหลานมั่งซื้อแท็บเล็ตให้
ครับ
ก็เดินถือมาหาครู ยังไงล่ะเนี่ย
ลูกๆหลานๆซื้อแท็บเล็ตให้แต่ก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่สามารถเล่นได้หรือเปล่าด้วยซ้ำ
อ่ะใช่ใช่ ตามกระแสคิดว่าตามกระแสแล้วว่ามันพกพาสะดวกนะฮะ
ครับ
ใช่พกพาสะดวกค่ะ
คิดว่า นะแล้วเขาก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญบ้างอะไรบ้าง
มีผู้สูงอายุสนใจมาเรียนเยอะไหมครับ
เยอะมากเพราะว่าที่เปิดมาเนี่ยไม่เพียงไม่กี่เดือนก็สัก200กว่าคนละ
ครับ 200
ฮะจากสมาชิก
เขาทราบข่าวจากไหนฮะปากต่อปาก
อ๋อเราเป็นชมรม
อ๋อมีชมรมชื่อว่าอะไรครับชมรม
เราเป็นชมรมอยู่แล้วชมรม OPPY สอนคอมพิวเตอร์
OPPY ย่อมาจากอะไรครับ
<laughs> Old People Playing Young
Old People Playing Young แปลเป็นไทยก็คือผู้สูงอายุ
เออ เล่นเป็นเด็ก
เล่นเป็นเด็กเล่นเป็นเด็กไหมครับคุณยาย
ใช่ ตอนเล่นก็ลืมตัวนึกว่ายังสาวอยู่
นี่ผมว่าเจ๋งเนี่ยเจ๋งตรงนี้แหละถามคุณยายนฤวรหน่อยดีกว่านะครับว่ามี Facebook ด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีหน้า Facebook ทันสมัยมากๆเอาไว้คุยกับใครอะครับ Facebook ของ
เพื่อนๆนะคะ
ครับ
เพื่อนๆในกลุ่ม
ใช้ชื่อว่าอะไรครับนี่
ชื่อนฤวรปัญญารชุนค่ะ
นฤวรปัญญารชุนนั่นเองนะครับโอ้
แต่มีรูปลูกสาวอยู่ข้างหน้าค่ะลูกสาวหมา
ครับ ลูกสาวก็คือหมา
ค่ะ
มีการแชร์ด้วยกดไลค์ไปหรือยังครับ
เป็น
กดไลค์ไปแล้วนะครับโอ้โห
ดูคุณวูดดี้บ่อยๆ
แล้วครับ
ค่ะ
ได้ดูใน Facebook เหรอครับหรือยังไงอ๋อเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ
Twitter ด้วยมั้ง
ทวิตเตอร์ด้วยค่ะ
ตาม Twitter ด้วยเหรอครับโอ้สุดยอดมากเลยต้องบอกคุณแม่กับคุณยายที่ติดตามชมอยู่นะครับว่าต้องตาม
ค่ะ
คุณยายนฤวรบ้างแล้วนะครับคุณย่าภูมิใจครับถามนิดหนึ่งนะครับว่าเขียนอีเมลส่งหาหลานด้วยใช่ไหม
ส่งค่ะ
หลานอยู่ไหนครับ
อยู่อังกฤษคนหนึ่ง
ครับ
อเมริกาคนหนึ่ง
ครับ
แล้วออสเตรเลียอีกเพราะว่ามีลูกชาย4 คน
โอ้
ลูกของลูกชายเรียนอยู่คนละประเทศ
ครับ
เขียนจดหมายทีนึงก็ต้อง 3-4 ฉบับ
ครับ
แต่อันนี้ส่งทีเดียวได้
อันนี้ต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่ใน inbox ใช่ไหมครับ
ใช่
ของคุณยายนะครับมีคุณย่าโทษทีมีอีเมลเต็มนี่จากลูกหลานหมดเลยแล้วก็ตอบกลับได้ด้วย
ตอบ
สมมติเมลฉบับนี้เราจะ reply หรือว่าตอบกลับเราต้องไปที่ไหนนะครับตอนแรก
ก็
กดนี่ใช่ไหมแล้วก็ reply ครับ
ไปกด ก็ตอบ
อ่านเป็นภาษาอังกฤษเหรอครับ
ก็ เขาคุยมามันยังเป็นภาษาอังกฤษเลย
เออ
คือเขาท้าเรา
ครับ
ไอตอนก่อนเขาไปเราสอนภาษาอังกฤษให้เขา
ครับ
แต่ตอนนี้เขาพูดมาบางทีเราไม่ค่อยรู้เรื่อง
แต่ก็พิมพ์ได้บ้าง
พิมพ์ได้
พิมพ์ได้นะครับ
ค่ะ
ลูกหลานว่ายังไงบ้างครับตั้งแต่เรามาเรียนแล้วเห็นพัฒนาการ
ค่ะ
เขาว่าไงบ้างครับ
ก็ได้พัฒนาการ ไอตัวเล็กเปิ้ลที่อยู่อังกฤษเนี่ย
ครับ
ชมเปาะมาเลย
เออ
แหมชื่นใจให้หลานชมคนอื่นชมไม่ชื่นใจ
แต่หลานชมและชื่นใจ
ชื่นใจ
นะครับแล้วคุณยายนฤวรนะครับ ลูกหลานว่าไงบ้างครับคนรอบข้างเขาเห็นเราเล่น
เขาไม่แปลกใจแล้วค่ะเขารู้ว่าเป็นคนอยู่ไม่สุข
ครับ ชอบ เป็นคน hyper หรือเปล่าครับ
hyper ค่ะ
คล้ายๆกันผมถามนิดนึงอย่างผมนี่เวลาอายุมากขึ้นสัก80เนี่ยเราจะ hyper กว่านี้ไหมครับ
hyper กว่า
จริงหรือเปล่าครับโอ้โหจะเป็นคนแก่ที่
จริงค่ะ
hyper มากๆที่สุดน่ากลัวมากเลยนะครับครูเจี๊ยบวุฒิถามหน่อยดีกว่าว่าปัญหาส่วนใหญ่ ที่ผู้สูงอายุนะครับจะงงคืออะไรเกี่ยวกับแท็บเล็ต
ถ้าตัวแท็บเล็ตล่ะคะความ ไวที่มือสัมผัสไปเนี่ย
ครับ
คือถ้าสัมผัสไม่ถูกที่เนี่ยมันจะไปเร็วมาก แล้วก็จะงงในช่วงต้น
ครับ
แล้วเท่าที่สังเกตตอนเรียนเนี่ยค่ะนิ้วเนี่ยของทุกคนไม่ใช่เล่นแท็บเล็ตได้ดีนะ
ครับ
โดยเฉพาะนิ้วผู้ใหญ่
มันยังไงฮะนิ้วจะเป็นยังไง
ผู้ใหญ่เนี่ยบางคนจะแข็ง
มันเกะกะ เดี๋ยวมันก็ไปโดนในนั่นไปโดนตรงนี้
แล้วมีเล็บใช่
อ๋
มันก็หายไปมั่ง
แล้วนิ้วจะ
อ
อะไร
ใหญ่แข็งด้านหรือแบน
ครับ ครับ
ต้องใช้
ต้องใช้ปากกาจิ้มจะดีกว่า
ใช้ปากกาแบบที่คุณยายนฤวรถืออยู่นะครับจะดีกว่าภาษาที่สอนต้องเป็นภาษาที่ไม่เหมือนกันกับสอนวัยอื่นๆไหมครับเวลาเราสอน
ปากกาเนี่ยแหละค่ะใช่ นะ ใช่ ศัพท์เทคนิคนี่ ต้องเลี่ยงการใช้ตัดไปเลย
ตัดไปเลย
แล้วก็พูดภาษาบ้านๆนะคะคือ
ครับง่ายๆ
ง่ายๆ เหมือนแบบหน้าจอใช้นิ้วจิ้ม เวลาที่จะขยายแหวกนิ้วออกอะไรอย่างนี้แหวก
อ๋อใช้คำว่าแหวก แต่ถ้าเป็นภาษา
พอจะมาแล้วก็หุบอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนั้นนะ
<laughs> แหวกกับหุบ เดี๋ยวก่อนนะถ้ายกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่คือภาพไม่มีภาพลับใช่ไหมครับในนี้ไม่มีคลิปอะไรทั้งสิ้นยังไม่ได้ถ่ายนะครับนะสมมติว่านี่คือนี่ภาพใครครับ
ไม่มี หมดเวลาแล้ว
แหวก
นี่ภาพใครครับ
ลูกชาย
ลูกชายนี่ภาพลูกชาย สมมติว่าเราจะนี่เขาเรียกว่าอะไรครับแหวก
แหวก
แหวก
แต่ถ้าภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรนะฮะ
เขา pinch
pinch pinch ไม่ต้อง pinch ละแหวก
กับอะไรนี่ใช่ไหม ไม่ pinch แหวกแล้วก็หุบ
นะ close ก็หุบหุบ
หุบ มันก็คือง่ายๆไงฮะ
ประมาณ นะครับเอาละครับเดี๋ยวถามคุณย่าพึงใจหน่อยดีกว่านะครับว่าชอบถ่ายรูปเพราะเป็นตากล้องหญิงคนแรกของช่อง7ด้วย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
และฮะ
ใช่
กล้องแบบไหนครับ
กล้องภาพยนตร์
กล้องภาพยนตร์เลย
ก็ช่อง 7สมัยนั้น ของโทรทัศน์กองทัพบกใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ใช้กล้อง
ครับ
ภาพยนตร์
ตอนนั้นคุณแพนเค้กยังเป็นนางเอกอยู่หรือเปล่าครับ
ยังไม่เกิด
ก็ ยังไม่ทราบเลย
จำได้ไหมตอนนั้นร่วมงานกับดาราคนไหนบ้างไหมเท่าที่จำได้ ยุคแรกๆครับ
สมัยนั้นนั่นแหละฮะ คุณ แหมมาถามตอนนี้มันเยอะจนนึกไม่ออก
<laughs> เอาเป็นว่าได้มีโอกาสเป็นตากล้องหญิง
ค่ะ
คนแรกเลย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ
ก็สำเร็จใหม่ๆก็